บ่ยาวเฮ็ดหยังกันน่ะ โอ้ชื่อมักชลีช่วยสเตสบายดีสบายดี
มักจะรีซอยแม่แน่ สบายดี
สรุปไผเป็นคนขายมักชลีนี่
แม่เอง
อ๋อ
หลานเป็นผู้ขายนะ
อ๋ออันนี้ลานบ่
อ๋อหลานมาขายนำ
น้องแต่นี่เป็นลาน
โดย
โอ
เฮ็ดช่วยกันนะมาขายช่วยกัน
้ ขายพูดเท่าไหร่นี่
อันเป็นธงละธง5,000เลยก็เป็นหมากละหมาก2,000
โอ้
บ่ยาวจัด
บ่ยาวจัดเต็มที่
ผมอยากจัดเลย
<laughs> เงินในแขนนะพี่น้องเอ้ย
เท่าไหร่นี่เบิดนี่
40,000 กีบ
โอ้พอดีได้ไหม
<laughs>
โอ้
เงินในบ่าเงินในมือบ่เตียงแห่งหลาย
ย
เอา
เงินในมือบ่เตียงแห่ง60ผู้บ่
60
เอ๊ะ
60ผู้บ่เตียงบ่เตียงซื้อ
เอาเดี๋ยวอันน่ะบ่เตียงกับบ่ยาวสิออกกันคนละ20,000ก็ได้เนาะ
แล้วก็แจกให้เพิ่นกินอยู่อัน งานขึ้นเฮือน
แม่ อ๋อจักเทื่ออะไร
อันนี้เนี่ยเจ้าเป็นอัน
ป้านั่งแหละอันนี้บ่นำไปห้องหมอนำกัน
ป้า
เป็นป้าเป็นเอื้อยเพิ่นนะ
โดย
ไป หาขายนี่แหละพอได้ซื้อยา
เป็นป้าน้องแต่นี่
แม่
ปลูกฮอด
แม่ซื้อลูก
ปลูกอ๋อจะซื้อต่อแล้วมาขายบ่
ซื้อต่อแล้วมาขาย
ไปซื้ออยู่ใช้ซื้อในสวนพะนะ
เออโดย
อ๋อ
เมาเหล้าขาว
เมาหลอก
บัดนี้อันน่ะเจ้าไปซื้อนะเพิ่นขายให้แม่แนวใดนี่แม่
อันสอบ170,000ลูก
กระสอบ170,000พู้
โดย
แล้วได้กำไรเท่าใดบัดนี้แม่
ได้อันลังสอบก็ได้40,000ลังสอบก็30,000
อ๋อ
เป็นแสนแสนปลายพอดีได้จ้ะ
ส่วนมากแม่เอามาจักสอบซะ
แต่สองสอบแม่ก็บ่มีเงินเนาะ
อ๋อ
เดือนแรกกำไรสอบ
ซื้อพอ
อันเงินเฮียน่ะหั้นว่าบ่มีเงินน่ะ
เท่าใดแม่
เงินพวกได้เหียเนาะขอบใจเด้อ
อ้าวบ่แม่นเงินแม่ซ้ำบ่น่ะ
เอาเงินแม่ซำบ่
อ๋อ
นุชกินนี่
เงินอีโนด
เออ
อ๋อ
เอาไว้มั้ง
ก็ซื้อมาก็พอได้ซื้อยากินลูกเอ้ยแม่น่ะ
ยาที่มันเป็นดีหยังอะน่ะแม่เป็นหยังอะน่ะ
แม่ก็บ่ฮู้ว่ามันเจ็บอันนี้หั้นเด้ มันขึ้นเบิดอันนี้นะ
มันเจ็บ
โดย
อ้าวบ่ฮู้ได้เฮาซื้อยาหยังกินบัดนี้มันสิดีอยู่บ่
ยาปวดยาน้ำหั้นเด้
อ๋
อย่า
3 ขวดแสนซื้อนะพอได้ซื้อยากินแต่ละเทื่อ
อ โดย
คันเบิดยาก็ย่อปั้นข้าวก็ยังบ่ขึ้น คันเบิดยากินนะ
เอ้า
มันปวดมัน้ไข้มันซุกขึ้นเบิดแล้วล่ะอันนี้นะ
โอ โดยโดยโดย
เจ็บ
กระสอบหนึ่งนี่ได้ซื้อมานี่ได้กำไรจักกีบจักพัน
30,000สอบ
30,000
โดย
30,000 กีบ
โอ้
โอ
เบิ่งส้อบก็
แม่ก็
ไปเอาอยู่ไกลบ่แม่น่ะ
40
พุ่นละท่าพุ่นละลูกเอ้ยเพิ่นเอามาให้
มันค่าน้ำมันรถมันก็สิพอบ่น่ะสอบหนึ่ง30,000น่ะ
ก็ไล่ออกก็ได้20 30มันละลูกเอ้ยก็ได้ส่ำนั้น พอได้ซื้อยากินนี่ได้เนาะมันบ่จักแนวหา
โด ย
โดยโดยโดย
ไปในนี่แหละ
บัดไม่ค่าบัดคือบ่เว้าบ่ปากแท้น่ะโอ
เอ้าแม่ค้ากับเจ้า
้
หนาวบ่เดี๋ยวนี้
บ่แม่นมะนาวมันแห้ม
ก็ได้สิได้ขายซะแบบนี้บ่ไม่ค่าก็บ่เว้า
น้อง บ่แล้วอันน้องแต่นี่มีผู้บ่าวแล้วบ่
เดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวนี้นะ
อืม
มีก็คือบ่มีนี่แหละ
มีก็คือบ่มีได้ได
เดี๋ยวล่มกันไปซื่อๆ
มีคนขอเบอร์แจกเบอร์ได้บ่ในโทรศัพท์
เฮาบ่จื้อเบอร์เฮา
อืม เอ้าถ้าผู้บ่าวฟังถอกฟังไทยเพิ่นสนใจหั้นนะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ซื้อบักกะดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สบายดี
สบายดี
เอ้าอันนี้นะทำไมคือไอ้เว้าอะนะ
อืม
บางเทื่อมันมีอัน FC ผู้อันอยู่ฝั่งไทยผู้บ่าวนะอยากได้เบอร์น้องแต่บ่อยากแจกบ่
เอ้าจื้อบ่จื้อเบอร์เนาะสิเอาหยังมาแจกบัดนี้
เอ้าอ้ายกดเป็นอยู่เบอร์นะ
โทรศัพท์เฮาบ่มี
โทรศัพท์ก็บ่มีอีก
มันก็จีดแล้วโทรศัพท์บ่เตียงเอาให้นะก็จีดแล้วมัน
เออ
หือ
ตายเลย
ตายแล้ว
เป็นหยังนะ
มันตายเลย
มันตาย
โทรศัพท์ตายบ่แม่นมัน
ผู้ควรอีกเลยพี่น้องเอ้ย
กวนอีกแล้วบัดนี้
เอาแล้วบ่ธรรมดาเด้อนี่
เออ
โอ้ยก็ชื่อถ้อยไม่เท่าให้มันเบิดฉันก้อนแล้วจังเพิ่นจังให้สัมภาษณ์แล้วบัดนี้ก็สัมภาษณ์แล้ว
อืม ใช้ไม่เท่านะ
อันนั้นแล้วไม่เท่า
เอาคือว่าไม่เฒ่าบัดนี้
เอ้า
อันก็ไม่เท่าเลย
ไม่เฒ่าแบบใดเดะนี่ไม่เฒ่าอายุหลายบ่หรือว่าไม่เฒ่าแบบ
เอ้ย
ก็ไม่เท่าอยู่ลายแล้วเพิ่นมานั่งขายมักกะลี
อืม เจ้าได้ชามาจะใช่น่ะ
เอาก็มาแต่พูดแล้วทางพูดผาพูดแล้วตี
ตีพูเนาะ
มาแตะภูตะพาพุ
แม่น
เอ้าเว้าเป็นตาย้านแท้ลงมาตะภูผู้บ่นี่น่ะ
เออ
เฮ็ดได้ลงมาน่ะ
เออ
ก็ลงมาก็ย่างลงมาตะพูพูดแล้วเพื่อสิฮอดก็มานั่งรถมาล่ะ
ปอโธ่ โดย
โดย
บ้านอยู่ไกลเด้จ้ะ
อยู่ไสแม่มาแต่ไสน่ะ
อยู่ไสน่ะ มาแต่ไสน่ะ
พูดแล้วอาจจะพรพูดแหละ
เมืองอัจฉพรพู
เออ
อ๋อมาจักโมงน่ะมาแต่พู
โอ้ยลูกตะบ่ายโมงพูดแล้วลูกเอ้ย
ลุกแต่บ่ายโมงพู
เอ้ยย่างลงมาแล้วก็มาลัดรถอยู่พี่แหละ
โอ้
โดย
โดย
ตั้งแต่นี่
สรุปในใดน้องเตสรุป
รูปได้ได
มีแฟนหรือบ่มี
มันก็มีคือบ่มีนี่แหละ
เอ้าได้ไดเนาะ
มีคือบ่มี
บ่มี ก็บ่มี
บ่มีเออ
มันยาก
บ่มี
บ่มี
อืม
อ๋อคันบ่มีต้องมีคนมาจีบได้บัดนี้
อืมมีคนมาจีบว่ะ
ถ้าคนมีคนมาจีบนี่ น้องแต่มักสเปค แบบใด
สเปกบ่
แม่น
สเปก
หน้าตารูปร่าง สูงต่ำ
เฮาบ่มักคนขาวเด้อ
บ่มักคนขาว
บ่มักคนขาวโอ้
เช็ดบาดนี่ พี่น้องเอ้ยมัก ผิวธรรมดาหรือผิวดำผิวเข้มจั่งใด
ผิวธรรมดา
ผิวธรรมดาสูงต่ำเด้
ธรรมดา
มีแบบผู้อันสัมภาษณ์อะไรลูกเอ้ย
มักผิวนะ
แม่น
บ่เรื่องสูงเรื่องต่ำ
เรื่องสูงเรื่องต่ำ
เอาผิวก่อนก็ได้เอาไปทีละ
เอาผิว
เอาผิวนะ
อย่าง แม่น
โอ้สองเจ้ากับผู้นี้ก็ซ้ำกันเนาะนี่เอาซ้ำกันก็ได้
เอาทำนี่
สมจันนี่
แล้วบ่จันว่า
มานี่ด้วยหันอาจารย์มา
เอานี่ คือสเปคแท้นั่งนี่พอจันนั่งนี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้
มานี่เลยว่าจันทร์ชีเมา
เอ้มาเลยมีอะไรได้แขนนะ
เบิ่งจบอยู่จบอยู่
มีเท่าไดได้แคนนะ
เออบ่ได้
โอ้
บัดนี้บัดยามสิบ่ได้อันเสียเงินซื้อหมักซะดีดอกพี่น้อง
บ่จันสิเมา
ให้เบาจานซื้อ
ว่าจันสิเมาเบิดแล้วบัดนี้
เอา อันน้องเตมักผิวแบบนี้อ๋อผิวพรรณแบบนี้
ผิวบ่เนี่ย
อ๋อ
เรื่องสูงเรื่องต่ำในฉบับนี้ผิวดำ
แบบนี้
แบบนี้เลยสเปค
เออ
เอา
นี้เลย
สเต็กเลยอ่ะ
เอ
เอาหน้าตาแบบนี้ก็มักเลย
อ
โอ้ยนี่เคย
ใช่เลยบ่ดินะ
สเต็กเลยอ่ะ
เอาเลยเอาเลยว่าจันเลยเอา
อาจารย์แก้มาแม่นะแขนนะชื่อมาคิรีดิ
มาซื้อมาชี้ใส่น้องนี่
ชื่อมาคิรีดิ
โอเคไหม
โอ้แบบนี้เลยพี่น้องเนาะ
แบบนี้เลย สติ๊กเนาะพี่น้องเพิ่นว่า
สเต็กเลยนะ
เออมักคนแบบนี้พี่น้องเอ้ย
อ๋อแบบนี้เลยเนาะ อ๋อ บ่สูงบ่ต่ำบ่ดำบ่ขาว
บ่สูงบ่ต่ำ แม่น
แบบนี้เลย
บ่ตุ้ยบ่จอยแบบนี้เลยพี่น้องแบบอาจารย์เลยสเป
แบบนี้เลย
แบบนี้เลย
คของ
เพอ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 โอ้ยไอ้ลุยจันเราบ่มีเมียเอาเราพูดแล้ว
เว้าแบบนี้เลยว่านี่ฮะ อ๋อถ้าบ่าวจันบ่มีเมียนี่อยากจีบเลย
เอ้ยสเต็กเลยเลยนะ
โอ้เอาแล้วอาจารย์วันนี้อาจารย์คืนแล้ววันนี้
ตายพี่น้องเอ้ย
เอ้ยเนาะ
ผู้ใดใน3-4 คนนี่นะ จะมักผู้ใดเนี่ย
ฮะ
ว่ามักผู้ใดเนี่ยพอต้องใจต้องตาเนี่ย
นี่เด้สเปคของเพิ่นนั่นเลยสเปคเพิ่นบ่าวจันโดย
เนี่ยสเปคเพิ่นมาจัน แม่แม่นจกเงินไว้ไว้เยอะ จกเงินซื้อ
เอาเบิดแล้วบ่มาคิรีนี่ยังบ่พอเด้อ้ายว่า
นั่น
บ่พอบ่เฮาก็ต้องเอาราคาขึ้นอีกว่ามันบ่พอเนาะ
โอ้ยมันบ่ได้แบบนั้นบ่ได้มัน
บ่ได้แล้วว่าโกงราคา
เอาว่ามันบ่พอ
ตำรวจจับได้โกงราคาบ่ได้
กันเด้ บ่ได้บ่ได้
เอาบ่จันแล้วยังบ่แก้เงินอยู่
บ่ต้องแก้หรอกอยู่ในถุงประจันนี่ก็ได้
เอา มาแล้วแม่มาจ่ายแม่เว้ากันเลย
บ่จันมาแม่บ่จัน
มาใจมาจันมาใจ
เท่าไหร่ฮะ
40
40จ่าย50 ก็ได้นะเดี๋ยวนี้
ใจ 50ไปเลย
โอ้ยมานั่งพี่มานั่งนี่
นั่ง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  พ่ออันคนที่ว่าเพิ่นมักเป็นสเปคเพิ่นน่ะบัดนี้
โอ้พี่น้องเอ้ยเอาไปเดี๋ยวสิตั้งชื่อในกลุ่มให้แล้วว่าหน้าตาดีที่สุดในกลุ่มพี่น้องเอ้ย
แม่นพี่น้องเอ้ย
โอ้เอาอันไอ้ถามน้องแต่ตรงๆเลย ในบทหมู่ทีมงานช่วยนี่ไผหล่อสุด
เอาสุดบ่บ่าวยาวก็รอเจ้าก็รอ
บ่เอาแบบนั้นบ่เอาแบบเอาหนึ่งเดียวคือแบบว่าสเปคแบบนี้
อ่ะ หนึ่ง อันนี้นี่
ในใจ คือ
ไว้จันเหรอ
บ่าวจันนี่หล่อสุดแล้ว
มาจัน ย
โอ้จันไปใช่ไหมพี่
ฮะ
วันนี้มา
เออว่าจันรอสุดเนาะ
รอสุดในกลุ่มเลยพี่น้องเลย
โอ้
ถ้าว่าแบบนี้ก็คือที่เดือนนี่ชิดใช่เลยพี่น้องเนาะ แมน ก็คือแบบเอานั่งไกลแท้บ่จันมานี่นะ
นั่งไงเจ้าบ่จัน
เดินเนาะเนาะแล้วกัน
พี่น้องเอ้ย
เออ เนี่ยตั้งฉายาได้พี่น้องรอสุดในกลุ่มแล้วว่ะนี่
รอที่สุดในกลุ่มพี่น้องเอ้ย
นั่นนี่
มากันหาคนมีผู้เดียวรอสุด
ถ้าสมมุติว่าอันน่ะบ่จันบ่มีเมียนี่สิเฮ็ดได้ใด
จีบแล้วเหรอ
จีบเราแหละ
จีบเลย
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราบ่อยากคอยสนใจปานใดได้สิเฮ็ดได้ใดบัดต่อไป สมมุติว่าเราบ่มีเมียหั่นน่ะตื้อบ่อันในใจนี่
จักแหละ
หลักหมักทางหลังเนาะ
หลักหมักทั้งหลังเอา
หลังมักทั้งหลังลอยหลังเอา
รักมากรัก
ลอยหลังเอา
โอ้พี่น้องเอ้ย สุดเลยนะถ้าได้คนนี้นี่สุดเลยบ่สมมุติว่าอ๋
สุดเลย
สุดเลย
อพี่น้องเอ้ย
หล่อสุดในกลุ่มเลยพี่น้องเลย
เบิดนี่ว่าหมากสดี
เบิด
เบิดแล้วป้าอยู่เฮือนนะ
ยังหลายอยู่
ยังลายอยู่เอาเร็ว
เอาแล้วมาเลย
เอาช่วงนี้ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาขายหมากสดีบ่นี่
บ่จันจ่ายเงิน
ไม่ค่าอะไรพี่น้องเอ้ย
แม่ค้ามาขายหมากสดีมาขายอยู่งานขึ้นเฮือนใหม่
แม่นเพิ่นก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาร่วมงานนี่ก็มาขายขึ้นงาน
แม่นแม่นแม่น ก็มาขึ้นเฮือนใหม่นะพี่น้อง
แม่นเฮือนไม้สะกล้วยนั่นแหละเนาะก็มาขายอยู่นี่
ก็เลยมาขายหมักซีน้ำ
แม่นพอดีเฮามาร่วมงานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็เห็นแล้วนั่งขมอกอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ กับป้าบ่
กับป้า
มาสบจันทร์สิเมาให้ซาซะเนาะ
บ่จันเมาเท่าไหร่น่ะ
มาเลยมาที่นี่40ได้บ่จัน
40ได้
40ก็50เลยซะ
50 เลย
ว้าขาย่องบ่
ใจสปอร์ตแท้บ่จัน้บ่
โอ หล่อสุดในกลุ่มเลยบ่จันตอนนี้นะ
เพิ่นย่อง
โล่ทั้งใจโล่ทั้งกายนี่เนาะ
ขนาดนี้ก็บ่ให้ก็บ่คือแล้วพี่น้อง
โอ้
อ่ะซะ
เออโดย
มันเอาไปสู้ไผกินแน่นี่
ไปให้เพิ่นเฮือนใหม่อยู่เนาะไปกินเฮือนใหม่อยู่เนาะขอบใจ
โอเค
โดย
เด้อ
ขอบใจเด้
โดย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 
อว่าจันให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ได้ความไข้อย่ามีส
โดยโดยโดย
อ๋อโธ
า
มีอวยพรให้พร้อมบาดนี้
่พี่น้องเอ้ย
ฮักบ่จันก็ให้ฮักน้อยๆเด้อให้ฮักนานๆเนาะ
เออ
เฮาฮักกันน้อยบ่เป็นเฮาต้องฮักหลายๆ
หักได้ลายพร้อมหักหน่อยบ่ไล่แล้วบ่
<laughs> ฮักน้อยบ่ได้
เอาแล
ฮัก้น้อยมันสิเจ็บตามหลังเด้ฮักหลายๆใครแน่
ว
โดยโดยโดย
เดี๋ยวไปอันอัพนั่นกันเด้อ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาไปให้เพิ่นกินลูก
โดยโดยโดย
อืม
เฮ้ย
นี่บ่จันก็สิเอายังใจดีทั้งงาม กายทั้งใจเลยพี่น้องเอ้ย
หล่อสุดในกลุ่มพี่น้องเอ้ย
ซื้ออันน่ะซื้อมักชิลีแล้วนี่ซื้อซอยแล้วก็ยังเอาไปแจกให้เพิ่นกินอยู่ใน
คือได้บัดนี้โอ้
พวกอันนั้นเลย
สม
ให้อันพวก มาแม่ครัวเพิ่นหั่นเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเอาไปให้ชาวกล้วยหั่นก็ได้เนาะ
โดย ผู้เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
ไป
โดยโดย
บ่มีหนี้นะเพิ่นเนาะ
ไป
ไปน้องเตไปเอาไปให้
ลองย่างคู่กันเบิ่งดูฮะ
คนรอเนาะคนรอในกลุ่ม
โอ้โอ้
สาเด้
ตายเด้เราได้กลุ่มรอสุดในกลุ่ม
เอามักชิลีเลยแจกฟรีมักชิลีแจกฟรี
แจกพี่แจกพี่
เอาบ่ฮอดหลังบ้านใช่ได้พี่น้องไอ้ของฟรีนี่
ของพี่นี่ไว้ดิเนาะ
เอาเบิดแล้วฮะน้อง เบิดแล้วเอา
เบิดแล้ ว
เบิดไว้ดีของฟรีนี่เนาะ โอ้ ของฟรี
ขายดีเด้บ่าวเตียงเลย
ขายดีดีพี่น้องเอ้ย
ขายดีเด้บ่มีเงินซ้ำ
อ่ะโอเคบัดนี้เนาะ สิไปขายช่วยป้าต่อบ่
แม่น
โดยเอาไม่ค่าตัวจิวพี่น้องเอ้ยฝากสนับสนุนเพิ่นเด้อเนาะ
แม่ว่า ผู้บ่าวนี่คือเลือกถึกสุดแล้วแม่นบ่
สุดแล้ว
สุดแล้วบ่บัดนี้
ใส่
ไปแล้วมาแล้ว
เออ
ฮะ บ่ ถ้าว่าบ่มีเมียนี่คือแม่นเลย
แม่นเลยสเปคเลยนะ
เบรกอีกแล้ว
แล้วบัดนี้ผิดหวังบ่บัดนี้
ก็แม่ว่าเราไปเอาเมียปะเขาผิดหวังแน่นอนเลย
ไอ้นี่คือสมมุติแม่นบ่สมมุติที่ว่า
สมมุติ
สมมุติไอ้เขาเพิ่นยังบ่ทันมีเมียเนาะแต่เพิ่นไปเอาเมียปะผิดหวัง
ผิดหวังเลยครับ
โอ
บ่จันเกินยึด
เลย
้
หน้าแล้วอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
เอาพี่น้องเอาไปขายมักชิลีต่อซะละโดยอ้ายบ่กวนนะเด้อ
พี่น้อง
โอเค
เนาะ
โดย
จังไดก็
เอาขอบใจเด้อหลายๆเด้อบ่จันเด้อซื้อมักชิลีอันแจกพี่แจกน้องเนาะ
ขอบใจหลายๆเด้อ เลย
เจ้านี่หล่อทั้งกายทั้งใจดีเด้อโอ้ย
รอทั้งกายรอทั้งใจ
หล่อที่สุดในกลุ่มพี่น้องเอ้ย
รอสุดในกลุ่มฉายาแล้วบัดนี้
เจ้าอยากกินหยังมื้อนี้
<laughs> เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็อันเฮฮากันพี่น้องเอ้ยเนาะม่วนซื่นบ่ต้องซีเรียสพี่น้องเอ้ยเนาะ
สนับสนุนน้องเพิ่นเนาะ
สนับสนุนน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
สนับสนุนน้องเพิ่นทำมาหากินนี่แหละพี่น้อง
แม่นแม่น ในการค้าขายเนาะสนับสนุนเพราะว่าบ่เตียงก็เคยเป็นพ่อค้ามาก่อนพี่น้องก็ เห็นแล้วก็อยากสนับสนุนก็บ่แม่นบ่เตียงหรอกสนับสนุนก็บ่จันเนาะ <laughs> เออ
ตอนแรกว่า ที่จะออกกัน
แรกๆว่าบ่เตียงก็บ่ยาวสิออกกันคนละ 20,000 พี่น้องแต่พอดี
แต่บัดนี้ว่าจะรอ
บ่จันรอที่สุดก็เลยให้บ่จันจ่ายเลยพี่น้องเอ้ย
ว่าจะรอ โอ้
พระเอกในกลุ่มแล้วพระเอกด้วยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ยื่นใจดิ
<laughs> โดยเอาใช่โอเคพี่น้องเอ้ย
อาจารย์ขอบมุกขอบใจหลาย
ขอบใจหลายๆเด้อบ่จันเด้อ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ บ่เตียงก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ยก็มาขึ้นเฮือนสาวกล้วยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ได้เห็นน้องเพิ่นขายอยู่นี่พี่น้องเอ้ยก็เลยอันนะเข้าไปทักถามทักทายแล้วก็อุดหนุนพี่น้องเอ้ยเนาะน้องเพิ่น เป็นแม่ค้าชาวขายเนาะพี่น้องเนาะอยากสนับสนุนในการทำมาหากินพี่น้องเอ้ย ก็คลิปนี้ก็บ่มี อิหยังมากมายพี่น้องเนาะ ก็ถ่ายคลิป เป็นการเฮฮาให้พี่ให้น้องเบิ่งเพื่อการคั่นโฆษณาและคลายเครียดพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นตาเรื่องเศร้าๆหลายก็ซีเรียสพี่น้องเอาเรื่องม่วนซื่นมาแน่ปะปนกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงจะขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละทีมงานเฮากับพี่น้องเอ้ยไปกลับเนาะบัดนี้เนาะ
โดยสบายดี
เรียบร้อยแล้วกับพี่น้องเอ้ยมาซำนี้ยังบ่ครบพี่น้องเอ้ยขาดสบุญบรรณาเนาะพี่น้องเนาะ
มานาเนาะพี่น้อง
บ่ได้โทรหากันเนาะพี่น้องเนาะต่างคนต่างเฝ้าก็เหยียบไปเหยียบมันเลยพี่น้องเอ้ย
งูจะเตะพี่น้อง
มาบุญว่าบักโมแตกกระจายบ่
งูเตะกระจายนะพี่น้องเอ้ย
ซื้องูมาขึ้นเฮือน
ซื้อหมูมาช่วยสักกล้วยแตกสองสามหน่วย
โอ้พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าก็ จุดก็แต่ว่าก็ได้อยู่
ได้บ่
ได้อยู่
พามาได้รถได้นะเนาะ
มา
พาได้ได้
โดยพี่น้องกับบ่เตียงจะจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
โอเคพี่น้องสบายดี
เนาะ ไปแล้วพี่น้องเนาะบ๊ายบายเบิดทุกคู่ทุกคนพี่น้องเอ้ย